คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้งานฟิลเตอร์ตัวนี้ของทาง K&F นะครับ ถ้าใครชอบความแปลกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าวิดีโอก็ตามนะครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้จะมาตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็น K&F Nano-C Variable 4 แล้วก็ 8 นะครับ 4 แล้วก็ 8 คืออะไร ตัวนี้คือ Variable Star นะครับ มีทั้ง 4 แฉกแล้วก็ 8 แฉก สามารถที่จะหมุนปรับได้นะครับ ก่อนที่เราใช้งานจริง เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของรูปลักษณะตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ราคาถูกมากด้วย รูปร่างลักษณะกล่องนะครับ ก็จะเป็น packaging ใหม่นะครับของทาง K&F นะครับ ตรงนี้ จะบอกเลยนะครับว่าเป็น Variable Star นั่นเองนะครับ 4 แฉกแล้วก็ 8 แฉกนะครับ ราคาเริ่มต้น 500 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนี่อันนี้คือตัวฟิลเตอร์นะครับอยู่ในกล่องแบบนี้ การทำงานจะคล้ายๆกับตัว Variable ND นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการปรับ Variable เพื่อทำการปรับแฉกนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสังเกตใน Variable ตัวนี้นะครับ มันจะมีขีดๆอยู่นะครับ ซึ่งมันสามารถทำให้เกิดแฉกไฟได้นั่นเองนะครับจะเป็นขีดๆแบบนี้ ซึ่งตัว Variable เองเนี่ยสามารถที่จะหมุนปรับได้นั่นเองนะครับ ตัว Variable Star ตัวนี้นะครับ ก็มีตั้งแต่ขนาด 49 มิลลิเมตร 52 55 58 62 67 72 แล้วก็ 77 แล้วก็ใหญ่สุดนะครับ 82 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นหน้า 82 มิลลิเมตรนะครับ ตัววัสดุนะครับ ก็จะเป็นชิ้นฟิลเตอร์ผลิตจากแก้วออปติคอลคุณภาพสูงนะครับ พร้อมกรอบโลหะ เป็น slim frame ด้วยนะ ก็ค่อนข้างจะบางนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือรูปลักษณะของตัวฟิลเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบใช้งานกันดูกับตัว Variable Star 4 แล้วก็ 8 แฉกอยู่ในแผ่นเดียวกันตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ฟิลเตอร์ตัว Variable Star กันนะครับ นี่ อันนี้คือตัวฟิลเตอร์ตัว Variable Star 4 แฉกแล้วก็ 8 แฉกนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่นะครับ ตอนนี้จะยังไม่ได้ใส่ตัวฟิลเตอร์เข้าไปนะครับ ไฟที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นไฟรถไฟถนนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาออกไปถ่ายเนี่ย มันก็จะเป็นไฟแนวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ตัวนี้เข้าไป เห็นความแตกต่างไหมครับ บอกแล้วนะครับว่าฟิลเตอร์ตัวนี้เราจะมาใช้สร้างตัวเอฟเฟกต์นะครับ แฉกดาวนั่นเองนะครับ สามารถที่จะทำให้เกิดแฉกดาวด้วยฟิลเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ เมื่อผมใส่เข้ามาปุ๊บ มันจะเริ่มเป็นแฉก นี่นะครับ อันนี้ไม่ใส่ อันนี้ใส่นะครับ อันนี้ไม่ใส่ อันนี้ใส่มา ผมจะหมุนใส่เข้าไปเลย อันนี้นะครับผมก็ใส่ตัว variable star ไปเรียบร้อยนะครับ ไฟที่เกิดขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะถ่ายไฟคริสต์มาสนะครับ ไฟรถ ไฟถนนนะครับ หรือว่าไฟบ้านอะไรต่างๆ ที่มันเป็นดวงไฟนะครับ มันก็จะเกิดแฉกดาวแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้คือแบบ 4 แฉกครับ ถ้าใครต้องการหมุนปรับให้แฉกมันเยอะมากกว่านี้ เราก็แค่หมุนไปที่ตัวหน้าฟิลเตอร์หมุนได้เลยนะครับ มันก็จะเกิดแฉกมากขึ้นนะครับ จะให้แฉกมันติดกันแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะให้เป็น 8 แฉกเป๊ะๆแบบนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับ อันนี้ก็กลายเป็น 8 แฉกแล้ว เมื่อเราไปถ่ายพวกงานไฟต่างๆเนี่ย มันก็จะเกิดแฉกดาวแบบนี้ ค่อนข้างสวยงามแล้วก็เข้ากับบรรยากาศช่วงปีใหม่แบบนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม เราจะถ่ายใกล้ถ่ายไกลเนี่ย มันก็จะเกิดแฉกแบบนี้เลย เป็น 8 แฉก 4 แฉกนะครับ สามารถที่จะนำไปสร้างสรรค์ ความสนุกได้เลย อันนี้ผมให้ดูก่อน ปึ๊บ 4 แฉก 8 แฉก แค่หมุนเท่านั้นเองนะครับ จะเป็น 4 แฉกหรือ 8 แฉกก็สามารถทำงานได้ดังใจได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม แฉกเยอะๆแบบนี้เลยครับ ทำให้เกิดเอฟเฟกต์รูปดาวครับ ใช้งานไม่ยากครับ แค่หมุนปรับไป แล้วเราก็ดูที่หลังกล้องได้เลยว่าเอ้ยมัน 4 แฉกหรือ 8 แฉกนะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องถ่ายตัวเองดูแล้วให้หลังเนี่ยมันเป็นไฟนะครับ
อันนี้ผมลองถ่ายให้ดูนะครับว่าจำลองว่าด้านหลังเนี่ยเป็นไฟนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ใส่ฟิลเตอร์ ผมจะลองถอดฟิลเตอร์ให้ดู อันนี้คือผมถอดฟิลเตอร์ออกนะครับ ไฟเนี่ยมันก็จะเป็นดวงดวงวงวงธรรมดาปกติเลย แต่ถ้าเกิดผมใส่ตัว variable star ตัวนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ลองถ่ายคนให้ดูนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วเห็นไหมครับ ไฟด้านหลังเนี่ยจะเกิดแฉกขึ้นมาแบบนี้ จะใช้เป็น 4 แฉกเราก็สามารถปรับได้แบบนี้ ดวงไฟเนี่ยก็จะกลายเป็น 4 แฉกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการแฉกเยอะมากกว่านี้ ก็หมุนไปที่หน้าฟิลเตอร์ได้เลยนะครับ ให้กลายเป็น 8 แฉกแบบนี้ได้เลย นี่คือการใช้งานง่ายๆด้วยตัว variable star 4 แล้วก็ 8 แฉกนั่นเองนะครับ
และคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกับตัวไฟหน้ารถกันดูนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ ผมยังไม่ได้ใส่ตัว variable star นะครับ อยู่ในมือผม แค่ผมใส่เข้ามาแบบนี้ เราก็จะเห็นตัวแฉกดาวแล้วนะครับ เราสามารถปรับได้นะว่าจะเป็น 4 แฉกหรือว่า 8 แฉกนะครับ อันนี้แบบธรรมดา เราอยากเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวแสงไฟรถ เราก็แค่ใส่เข้าไป อันนี้ผมก็ใส่เข้าไปที่ตัวหน้าเลนส์ กล้องของผมเรียบร้อยนะครับ มันก็เกิดแฉกดาวแบบนี้ เราจะใส่เป็นแบบ 4 แฉก หรือว่า 8 แฉกแบบนี้ก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็คือฟิลเตอร์ Variable Star นะครับ 4 แล้วก็ 8 แฉกนั่นเองนะครับของทาง K&F ถือว่าเป็นฟิลเตอร์ที่น่าสนใจเพิ่มความแปลกใหม่ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ให้กับงานวิดีโอ แล้วก็ภาพนิ่งของเพื่อนนะครับ ตัวของเล่นแบบนี้ยังมีมารีวิวใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับของทาง K&F นะยังมีอีกหลายฟิลเตอร์นะครับ ติดตามชมนะส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ